เอาอน่าด you be, you shared, you know the one how to pronounce it อยู่สิ go ไก่อยู่สินี่ตาลายอี for you go ไ a ่ how to pronounce go, this alphabet go ไก่อ่า go ไก่ ah yes คุณคร ไเบ我知道ขอไข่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 อ่าไข่มีนอะไรนิตาเอเอก ขอไข่เออขอไข่อ่าเก่งมาก